มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ โคตรระห่ำล้างบางนรก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
สวัสดีครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ วันนี้ กำลังตัดแต่ง พิทูเนียครับผม หลายๆต้นก็ตัดให้เป็นกลไปเลยครับผม เอาแบบสั้นๆ ถ้าปล่อยไว้ยาว ช่วงนี้ฝนตกพายุ <laughs> เข้า หลายวันแล้วครับผม ถ้าปล่อยให้ยาวมันจะรกรุงรัง เวลาฝนเปียก มันจะทำให้เกิดเชื้อราเป็นเพลี้ยอะไรลงนะครับผม ก็ตัดให้สั้นลง ส่วนตัวนี้เอาไว้แขวนตามหน้าต่างนะครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็ตัดตรงข้างหลังนี้ออก เพราะว่ามันจะติดหน้าต่าง ถ้ามันปล่อยให้ยาวไปมากนัก มันจะชื้น แล้วก็ทำให้เพลี้ยลงครับผม มี FC ที่ หลายๆท่านส่งมาว่าพิทูเนีย ที่ บ้านแพงมากเลย ต้นหนึ่ง250 180 ที่ภาคใต้ครับผม โดยเฉพาะ จังหวัดพังงา <laughs> ซื้อกัน 250 มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ได้ยินว่า 250 มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ของขึ้นเลย <laughs> ทำไมมันจะแพงอะไรขนาดนั้น แต่จริงๆจังหวัดนี้พังงาเนี่ยนะฮะซื้อต้นไม้แพงมากนะครับผมตามที่เห็นข่าว ทองอุไร ต้นหนึ่ง 6,000 บาท โต๊ะจัดสวน 4-5 หมื่น <laughs> <laughs> ต้นเล็กๆ <laughs> ไม่รู้เขาซื้อกันได้อย่างไร แต่ก็ช่างเถอะครับผม เดี๋ยวมิสเตอร์ฟลาวเวอร์จะพา มาปลูกต้นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดในโลก แล้วก็ดอกสวยดอกตลอด พิทูเนียครับผม เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากเลย เพาะเมล็ดก็ง่ายมากเลย ตามมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ไปข้างหลังบ้าน เดี๋ยวมิสเตอร์ฟลาวเวอร์จะพาไปเพาะเมล็ดแบบง่ายๆเลยครับผม ครับผม ตามมิสเตอร์ฟลาวเวอร์มาก็อยู่หลังบ้านของมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับผม ซึ่งใช้ถ่ายฉาก แต่ตอนนี้ไม่มีที่ ย้ายไปถ่ายหน้าบ้าน ข้างหลังบ้านนี่ก็เอามาทำเพาะต้นกล้าครับผม ก็กางพลาสติกเอาครับผมกันฝน แล้วก็กรองแสงไปด้วยสแลนอีกทีหนึ่งกรองลงมา 50% นะครับผม เพื่อที่จะเพาะต้นกล้า ถ้าแสงแดดจัดมากไปนักต้นกล้าก็ตายครับผม <laughs> วิธีคุณเพาะพิทูเนียนี่ไม่ได้ยากยุ่งยากอะไรเลยครับผมเหมือนกับไปดวงจันทร์เลย <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลยครับผมขั้นแรกก็หาต้นพันธุ์มาก่อน หรือหาเมล็ดพันธุ์ สั่งซื้อที่ไหนที่ Lazada ก็มีขาย ถ้าอยากให้ชัวร์ก็สั่งที่บริษัทเอกาอาโกเขาอะครับผมพิมพ์ก็ไปใน Google หรือว่า Lazada เอกาอาโกนะครับผม ก็จะมีเมล็ดพันธุ์ที่แบบงอกแบบ 95% ขึ้นไปครับผม ส่วนที่อื่นไม่แน่ใจมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ลองมาแล้วบางทีได้ไม่ตรงปก ซื้อพิทูเนียมา ได้ เมล็ดกะเพรามาเพาะไปเพาะมาเป็นร้อยต้น <laughs> ถึงรู้ว่ามันคือกะเพรา <laughs> เสียใจมากเลยที่บริษัท อินเทอร์เน็ตนะครับผมยักษ์ใหญ่ที่ขายของอยู่ มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็ ใช้วิธีเพาะเอาแบบไปซื้อต้นมาแบบนี้เลยครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ซื้อที่พัทยาก็130 บาทเองครับผม ซื้อมาก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาเลยครับผม เวลาจะให้เมล็ดออก นี่ฮะเวลาเด็ด ถ้าเด็ดทั้งโคนมาเงี้ยเมล็ดมันอยู่ใต้นี้ครับผมคุณจะไม่ได้เมล็ด เวลาดึงออกก็ให้ดึงแบบนี้แหละครับผม ดอกที่เหี่ยวๆอย่างเงี้ยครับผมดึงออกมาก็จะเหลือจุกคาไว้อะครับผม อย่างเช่นเนี้ยจุกคาไว้รู้เห็นหรือเปล่า ก็จะเป็นเมล็ดนะครับผม เมล็ดซึ่งเยอะมากมายเลยอะครับผม นี่ก็เมล็ด ขั้นแรกก็เตรียมเลยครับผม peat moss peat moss นี่จะงอกง่ายกว่าครับผมชุ่มชื้นแล้วก็มีธาตุอาหารอยู่ได้ประมาณสัก 7-10 วันนะครับผมโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ย แต่ถ้าไม่มี peat moss ก็ใช้มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ใช้อยู่ก็คือขุยมะพร้าวร่อนที่แช่น้ำล้างน้ำอย่างดีมาแล้วครับผม ผสมกับเพอร์ไลท์ที่เป็นเม็ดๆนะครับผมเพื่อให้มันร่วนซุยราก ขยายไวนะครับผมใช้ได้ทั้งสองอย่างหรืออะไรก็ได้ครับผมที่มันร่วนซุยจริงๆครับผม เพื่องอกออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับผมหว่านลงไปเลยครับเมล็ด ไม่ง่ายไม่ต้องไม่ง่ายๆไม่ต้องไปกบเมล็ดอะไรเลยครับแล้วรดน้ำตาม ถ้าอาทิตย์หนึ่งก็จะได้มาแบบนี้ครับผม นี่ครับผม นี่เป็นแบบนี้ครับผม รอให้โตกว่านี้สักหน่อยนึงครับผมถ้าเกินอาทิตย์แล้วไม่งอกแสดงว่าเมล็ดพันธุ์ ด้อยคุณภาพนะครับอย่าไปเสียใจไม่ใช่ว่าเราไม่มีฝีมือเมล็ดพันธุ์มันห่วย <laughs> ขอโทษนะครับพูดคำหยาบ ก็ให้เพาะใหม่ หาซื้อร้านใหม่ๆดีๆครับผม นี่ครับเยอะแยะมากมายเลยเมล็ดพันธุ์ พองอกออกมาสักหน่อยนึง ก็ให้รีบออกมาตากแดดนะครับผมแดดอ่อนๆสัก 90% ไล่ไปเลยครับผม3 วัน 90% แล้วก็อาทิตย์หน้าก็ 60% 70% ไป งั้นต้นกล้าจะวิ่งหาแสงครับทำให้ยืดทำให้ต้นไม่แข็งแรง นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มออกแสง ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับผม 3-4 อาทิตย์เนี่ยก็จะได้ต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็พร้อมที่จะปลูกแบบนี้เนี่ยครับผม ใช้อะไรที่ร่วนซุยที่สุดนะครับเวลาแค่ออกมาแล้วปลูก นี่ฮะ หลายๆต้นมันมีหลายรุ่นนี่ครับนี่ก็รุ่นหนึ่ง ก็เพาะไปเรื่อยๆฮะสนุกสนานไป นี่ก็ประมาณสัก100 กว่าต้น ในนี่อีก100 กว่าต้น200 กว่าต้นไม่รู้จะปลูกไหนตรงนู้นก็มี <laughs> นะครับผม แนะนำเวลา ต้นใหญ่ขนาดนี้ไม่เป็นไรใช้ขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำแล้วผสมกับแกบหรือว่าอะไรก็ได้ที่ร่วนซุยครับไม่ว่าเพอร์ไลท์ ก็ ให้มันรากมันเดินขยายดีครับผม โอ้มีหลายไซส์อีกไซส์นี่ก็ อีกเดือนหนึ่งก็จะดอกแล้วครับผม ส่วนพวกนี้ก็ยังเล็กอยู่ ก็เพาะไปเรื่อยๆครับผม ส่วนพวกนี้ก็ โตขึ้นมาหน่อยโตขึ้นมาหน่อยมันยาวเราก็ตัดให้มันเป็นพุ่มครับเพื่อจะได้แตกพุ่มสวยพร้อมต้องย้ายกระถางใหม่นะครับผม เยอะแยะไปหมดเลยนี่ครับ ส่วนนี้ก็ กำลังสวยๆงามๆเลยครับผมใช้ขุยมะพร้าวที่แบบว่าละเอียดที่สุดครับผมแล้วก็ล้างน้ำถ้าขุยมะพร้าวไม่ล้างน้ำนี่ครับจะเหลืองครับผม การเจริญเติบโตชะงักทันทีเลยครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ลองมาหมดแล้ว พวกนี้ก็ใช้หลายๆสูตรที่มีครับผมไม่ว่าแกบเก่า กับขุยมะพร้าวรวมกัน หรือว่า ขุยมะพร้าวกับทรายอัตรา5:1ก็ได้ครับผม6:1เพราะว่าเน้นร่วนซุยครับผมถ้าทรายมากไปก็ จะรากไม่เดินอีก ส่วนพอมันโตขึ้นมาระดับนี้แล้วครับผมก็ใช้ ขุยมะพร้าวกับทรายได้เลยครับผม4 ต่อ 1ส่วนนี้มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ที่ใช้อยู่ ก็คือขุยมะพร้าวที่ผ่านการล้างน้ำแล้วขุยมะพร้าวอัดก้อนนะครับผม ที่เขาล้างทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็มีค่า pH ที่เป็นกลางครับ ก็เจริญเติบโตได้ดีครับผมขุยมะพร้าวกับเพอร์ไลท์ พอโตขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็เริ่มใส่ปุ๋ยนะครับผม สูตรที่ใส่ก็คือ 15 0 0 0 นี่ก็ได้ครับผม เนี่ยเพราะเป็นต้นกล้าอยู่ เพราะว่าในนี้จะมันเยอะครับผม เราต้องใส่ปุ๋ยเอาช่วย ฉีดก็ได้ครับ ผสมน้ำลดนี่ก็ได้ครับผมใช้บัว พอโตขึ้นมาหน่อยนึงพวกช่วงนี้นะครับผม ช่วงวัยหนุ่มสาว นี่กำลังเป็นโตๆเป็นเด็กหนุ่มก็อยู่ประมาณสัก8-9 ขวบ <laughs> ก็เริ่มเปลี่ยนปุ๋ยแล้วครับผม ใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำก็ได้ครับ มันง่ายดีผสมน้ำแล้วลดเลย สูตร 25 55 ก็ได้ครับผม หรือว่า 30 10 10 บวก TE ยิ่งดีครับ TE ก็คือธาตุรองธาตุเสริมนะครับผมต้นกล้าจะได้แข็งแรง ช่วงนี้ก็ตากแดด 50% เดี๋ยวอีกโตสักพักหนึ่ง พวกนี้ก็ออกแดดได้ 100% แล้วครับผม ช่วงนี้ก็แดดร้อนมาก 40 องศา <laughs> แต่ก็ไม่ตายครับผม ตายก็ตายไป เพราะว่า ฝึกให้ทนทานกับทนแดดนะครับผม แล้วก็ได้ธาตุอาหารที่สมบูรณ์ ต้นกล้าก็สมบูรณ์นะครับผม ทนแดดทน ไม่ทนเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ว่าทนแดดนะครับผม โอเคครับง่ายๆเลยครับผมนี่มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ <laughs> ไม่รู้จะไปปลูกไหน รู้แต่ว่าเมล็ดพันธุ์มันเยอะ เอามาจากต้นนู้นต้นนี้ทีก็มาหว่านใส่เพอร์ไลท์ใส่แกบอะไรที่นี้ครับผมนี่ก็อีก200ต้น เป็นโอ้ยนู่นนี่ <laughs> เป็นพัน ก็หว่านไปเรื่อยแล้วมันงอกง่ายที่สุดในโลกแล้วครับผมแล้วเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดในโลกแล้วครับผมเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปพอโตขึ้นก็เห็นที่เห็นมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ปลูกให้ดูอยู่ครับผม มีอะไรสอบถามคอมเมนต์มา ว่ามันปลูกยากตรงไหนมันมีปัญหาตรงไหนในการปลูกพิทูเนีย ร้อนขนาดนี้ก็ปลูกได้ครับผม โอเคครับขอบคุณมากที่รับชมครับมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ